วิหกเจ้ยแก้วแสวงหา
เขาก็มีทหารรับอ่ะเดือดร้อนอะไรครับ
ซึ่งอาหารจะใหญ่ไปในนภา พวกปักษาจะขยันหมั่นหากิน
ตี 41 อ่ะ กดไปรวด
ท่านที่รักจะซุกนอนอยู่ใหญ่เล่า ตื่นแต่เช้าพระเก่าจิตเป็นนิจสิน แสวงหาพระสัทธรรมเป็นอาจิน ชำระล้างซึ่งมลทินออกจากใจ อายุไขในมนุษย์นี้น้อยนัก อย่าช้าชักจะเกินการสุดแก้ไข เพราะบางคนอาจจะตายก่อนจะถึงวัย มรณะภัยมิได้รอให้ต่อรอง เป็นมนุษย์สุดแสนดีมีโอกาส มีปัญญาเฉลียวฉลาดกว่าสัตว์ทั้งผอง ขอวิงวอนให้ท่านจงไต่ตอง ยึดพระธรรมมาประคองกับดวงใจ เป็นอุปนิสัยปัจจัยในภพนี้ เป็นปัญญาบารมีชี้แจ่มใส เพื่อไม่หลงเพลิดเพลินเมื่อเดินไป เชิญท่านไซตื่นขึ้นทำบุญตักบาตรทุกเช้าเอ่ย สุโขปุญญสาอุจโย การสั่งสมบุญนั้นย่อมน้อมนำมาซึ่งความสุข เพราะจิตที่คิดจะให้นั้นดีกว่าจิตที่คิดจะเอา ให้นั้นเบาเอานั้นหนัก วันนี้เราท่านทั้งหลายสาธุชน คนใจบุญใจงามทุกคนทุกท่าน ได้มีโอกาสได้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกันทำบุญร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเราเป็นญาติกันในทางจิตเพราะเราเป็นมิตรในทางธรรม เราจึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา มีโอกาสได้มาสั่งสมบุญทานการกุศลสั่งสมบุญสั่งสมบารมี สั่งสมซึ่งคุณงามความดีทีละเล็กทีละน้อย ค่อยๆทำเหมือนน้ำหยดลงตุ่ม ทีละหยดทีละหยดน้ำเต็มตุ่มได้ฉันใด บุญกุศลและคุณงามความดีทั้งหลายที่เราได้เพียรสร้าง ที่เราได้ประพฤติแล้วปฏิบัติแล้ว ก็จะติดตามตัวเราไปส่งผลให้เราเกิดความสุขสงบร่มเย็น เกิดความปลื้มปิติใจสุขอกสุขใจในบุญในทาน ในการในกุศลที่เราพึงมีพึงได้ พึงถึง ทะทะมาโนปิโย